สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้น้าหนวดมารีวิวนะครับหรือว่าแกะกล่องรอกก็ได้หนึ่งตัวนะครับวันนี้อยู่กับค่าย Pioneer นะครับรอกหยดน้ำของ Pioneer นะครับชื่อรุ่นว่า Empire นะครับรหัสของเขาคือ อี เอ็ม พี ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ อี เอ็ม พี เก้าศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับนี่นะเจ้าตัวนี้แหละนะครับ Pioneer Empire นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับร้าน Kingfisher สาม นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับรอกตกปลานะครับเหยื่อปลอมนะครับเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับ accessory อื่นๆที่ใช้ในการตกปลามีบริการพร้อมแน่นอนนะครับรวมไปถึงเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลามือสองด้วยนะครับที่นี่ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับตามเบอร์โทรที่น้าหนวดขึ้นไว้ให้นี่เลยนะครับร้าน Kingfisher สาม นะครับบริหารงานโดยบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับขอบคุณนะบังอิกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนับสนุนนะครับให้ทางสายฟิชชิ่งเนี่ยได้นำรอกดีๆมารีวิวกันนั่นเองนะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเจ้ารอกตกปลาในงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับสามารถติดต่อขอซื้อได้นะครับจากทางร้าน Kingfisher สาม ได้เลยนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่าจัดส่ง สี่สิบ บาทนะครับก็ยังอยู่ในงบเนาะ ก็ถือว่ายังอยู่ในงบของ หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับตัวนี้น้าหนวดนำหมุนซ้ายมารีวิวกันนะครับอ่าโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวไปว่ากันด้วยสเปคกระดาษนิดนึงก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เป็น product ที่ถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ product ที่ดีไซน์นะครับแล้วก็ develop นะครับพัฒนาเนี่ยโดยประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ครับ <laughs> ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับนี่นะประเทศสิงคโปร์นะครับรายละเอียดบน product เนี่ยเราดูที่สเปคกระดาษกันเลยดีกว่านะครับก็นะครับ มันมีลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสด้วยฉะนั้นน่าจะเล่นกับน้ำเค็มได้แน่นอนแต่ไม่ใช่ว่ารอกทุกตัวที่เล่นกับน้ำเค็มได้จะไม่ดูแลรักษานะครับยังไงก็ต้องมีการดูแลรักษาที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นระบบเบรกแบบหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยเป็นผ้าเบรกแบบคาร์บอนนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีของเขาคือ เอ็กซ์ จี ดี System นั่นเองนะแล้วก็ตัว knob เนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัวไม่ใช่ตัวแขนตัวแขนหมุนเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัว knob เนี่ยเป็นยางแบบนุ่มนะครับแต่ว่านุ่มหรือเปล่านะหนวดก็ว่ามันแข็งอยู่นะ นะครับแล้วก็มีระบบ กันกลับอันนี้ก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ gear ratio อยู่ที่ เจ็ดจุดสามต่อหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็อัตราการจุสายนะครับสำหรับสายขนาดหน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ถ้าสายขนาด ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ถ้าสายใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิเมตรเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณเก้าสิบเมตรแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับงานเล่นชโดนี่ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ กำลังเบรกที่สูงกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่แปดกิโลกรัมนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยสิบห้ากรัมนั่นเองนะครับน้าหนวดชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ ตัวกล่องของทาง Pioneer เนี่ยเขาจะมีบอกเสร็จเลยนะครับคือจริงๆเราไม่ต้องรื้อก็ได้นะครับหรือว่าถ้าถ้าใครอยากดูผ่ารอกเนี่ยมีผ่าหลายช่องแล้วนะครับน้าหนวดเองอาจจะทำช้ากว่าเขาในเรื่องของการรีวิวด้วยนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีบอกตำแหน่งสีแดงเนี่ยคือตำแหน่งของลูกปืนที่อยู่จุดต่างๆหกบวกหนึ่งก็คือสีแดงคือหก หกตัวนะครับและหนึ่งก็คือสีกลมๆที่ไม่มีสีแดงนั่นเองนะครับคือลูกปูนลูกปูนทุยลูกปืนกันกลับนั่นเองนะครับเทคโนโลยีที่เขาบอกมาก็คืออ่า เอ็กซ์ ที ดี ผ้าเบรกแบบคาร์บอนนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกปืนหกบวกหนึ่ง Stainless Ball Bearing นั่นเองนะครับอ่านี่นะก็เป็นสเปคกระดาษที่ว่ากันไปนะครับเรื่องของสเปคกระดาษนะเรามาดูที่ตัว Product กันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าเวลาจับเนี่ย น้ำหนักมันมีน้ำหนักเนาะก็นะร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยสิบห้ากรัมก็ถือว่ามีน้ำหนักอ่าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรคือถ้าใครเป็นสาวกอ่าพวกไดว่าอะไรพวกนี้นะครับถ้ามาจับรอกอ่าประมาณนี้ก็จะจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับเพราะอย่างของไดว่าเนี่ยบางทีเขาก็ทำน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมเนาะโดยประมาณนะถามว่าเฮ้ยสิบกรัมยี่สิบกรัมมันมันชัดเจนไหมโอ้ถ้าสิบกรัมยี่สิบกรัมนี่ค่อนข้างชัดนะเออค่อนข้างแบบมีน้ำหนักค่อนข้างชัดเจนอยู่นะนะครับแล้วก็ที่เขาเคลมไว้ก็คือตัวแขนหมุนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วก็อลูมิเนียมนั่นแหละเออพูดง่ายๆเป็นอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ knob เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นยางนุ่มมันก็ไม่ได้นุ่มนะมันก็แข็งอยู่นะเออถามว่า อี วี เอ ก็ไม่ใช่นะครับตัวนี้มันเป็นตัวยางนั่นแหละ knob ยางนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัว Star d a c นะครับเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับเหมือนดอกจันน่ะนะเหมือนรูปแบบดอกจันน่ะนี่นะ Star d a c แล้วก็มีคลิกเสียงด้วยนะครับ Star d a c มีคลิกเสียงนะครับกำลังเบรกตัวเนี้ยแปดกิโลกรัมเลยนะสีนะครับสีสันนะครับออกมาในรูปแบบสีเทา metallic นะครับหน้าตาเนี่ยออกจะไปคล้ายคล้ายค่ายดังสักหน่อย <laughs> ก็พูดง่ายๆคล้ายชิมาโน่แหละนะหน้าตาคล้ายๆชิมาโน่เนาะแล้วก็ตัวปรับหน่วงอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็ อย่าว่ากันนะเพราะว่ารีวิวแบบตรงๆแล้วกันนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรกับการพูดตรงหรอกนะครับก็พูดตรงๆนั่นแหละนะเออนะมันก็คล้ายๆกันนะครับก็พูดตรงๆก็คล้ายๆกันส่วนตัวปรับคอน spool ไม่มีเสียงนะครับนี่นะตัวปรับคอน spool ไม่มีเสียงเดี๋ยวนะนนท์ลองปรับก่อน อ่าโอเคไม่มีเสียงนะครับตัวปรับ coil spool ไม่มีเสียงด้านข้างนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากรายละเอียดนี่เขาจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับหกบวกหนึ่งนะครับ Stainless Steel Ball Ball Bearing นะครับ Gear Ratio เจ็ดจุดสามต่อหนึ่งนะครับ Line Capacity ก็ตามที่น้าหนวดบอกไว้ต้นคลิปนั่นเองนะครับรายละเอียดก็บอกตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ถือว่านะบอกอระบุนะครับสเปคต่างๆของตัว Product ได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้พาดูรอบๆนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเปิดฝานะครับฝาปรับหน่วงนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับด้านขวานะครับสกรีนว่า พี ที ก็คือ Pioneer Tackle นั่นเองนะครับก็เป็นค่ายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงสำหรับงานตกปลาหรือว่างานอุปกรณ์ตกปลาเช่นกันนะครับ EMPIRE นะครับตัวนี้ EMPIRE นั้นหนวดก็พยายามอ่านให้มันให้มันตรงกับ Google นะนะ <laughs> EMPIRE รหัสของเขานะครับอีกครั้งนะครับ อี เอ็ม พี นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนั่นเองนะครับนี่การปรับการปรับหน่วงนะครับการปรับหน่วงเดี๋ยวนั้นหนวดดูให้นะครับมันมีมันมีหลายหมายเลขแต่ว่ามันมีหลายแกร็กเช่นกันนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวกด free spool ก็เป็นพลาสติกเนาะก็เป็นพลาสติกใช่นี่แป้นกด free spool เป็นพลาสติกสีนี้นะครับตัว line guide นะครับ line guide ก็เป็น line guide แบบปกติเนาะไม่ได้ไม่ได้เป็นทรงกรวยนะครับเป็น line guide แบบปกติ line guide ซิลิคอนหรือเปล่าเนี่ยนะครับแบบเนี้ยเนาะน่าจะใช่แหละนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเฟืองตัวหนอนนะครับนี่ก็พยายามพาให้ดูรอบๆกันอ่าพาให้ดูรอบๆกันอีกครั้งหนึ่งนะดูโดยรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วน้าหนวดมองว่าก็เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่สวยนะเป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่สวยแล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้นะครับแล้วก็ทาง Pioneer ก็ถือว่าทำสินค้าออกมาได้ดีเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของงานรับประกันสินค้าแล้วก็งานดูแลบริการหลังการขายเนี่ยก็มีตัวแทนในประเทศไทยที่ชัดเจนนะครับก็ลืมให้ดูนะครับก็สินค้าตัวเนี้ยนะถูกนำเข้าโดยและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Pioneer Tackle Thailand แสดงว่านะครับมีตัวแทนประจำประเทศไทยแบบเนี้ยไว้ใจได้แน่นอนนะครับไม่ใช่แบบว่าโนเนมมาแล้ว เขาเรียกหลังบ้านไม่ดีแบบนี้ก็มีโอกาสรั่วเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการปรับหน่วงนะครับปรับหน่วงนั้นหนวดนับให้นะมีกี่แกร็กนะครับหรือว่ามีกี่ step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เออ สามสิบเว้ยเออมีห้าเบอร์นะครับมีห้าเบอร์นะครับปรับหน่วงได้สามสิบ step นะครับค่อนข้างจะละเอียดมากนะต้องบอกก่อนค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับถึงแม้มันจะมีห้าเบอร์แต่ว่า วิธีการของการปรับ step การยกของแม่เหล็กเนี่ยนะครับมีถึงสามสิบ step เลยนะครับถามว่าลื่นไหมนะครับน้าหนวดก็มองว่ามันก็ลื่นดีนะครับเนี่ยก็ถือว่าลื่นนะครับคือ ต้องบอกก่อนบางคนเนี่ยคาดหวังอะไรเยอะเกินไปกับมูลค่าของสินค้าที่เขาทำขายนะครับเรื่องความสวยงามก็หนึ่งอย่างนะครับเรื่องของการใช้งานก็หนึ่งอย่างนะครับอยากให้มองแบบนี้นะครับก็คือมันไม่มีหรอกของที่ดีสุดยอดเลิศประเสริฐศรีแต่ราคาถูกมันเป็นไปไม่ได้นะยอมรับความจริงกันดีกว่าว่าโอเครอกราคาประมาณขนาดนี้เราเองสามารถจับต้องได้นะครับสามารถซื้อมาใช้งานได้แล้วก็บริการหลังการขายก็ดีนะครับอ่ะแบบเนี้ยเนาะมันน่าจะสร้างความมั่นใจให้ใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่เนี่ยดูคือ ไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ดีแต่ว่าคือมันดีมันดีในระดับที่แบบเฮ้ยเราจับต้องได้อะนะนานๆหลายๆคนหรือน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาในวงการแล้วมีงบประมาณจำกัดนะครับสำหรับรอกตัวนี้ในงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยนะครับมันก็ราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สามารถจับต้องได้และเป็นรอกที่ น่าหยิบจับมาใช้งานเพราะอะไรหนึ่งความหล่อของมันก็ถือว่าหล่อนะหล่อเลยล่ะนะครับถือว่าถือไปตีนี่ก็ถือว่าหล่อเลยนะครับส่วนเรื่องของการใช้งานระยะยาวนะครับอะไหล่และงานบริการหลังการขายนั้นหนวดมั่นใจได้ว่าบริษัทใหญ่แบบนี้นะครับก็มีบริการหลังการขายแน่นอนหรือนะครับจะซื้อจากทางร้าน Kingfisher สามเนี่ยนะครับก็มีบริการหลังการขายนะมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อกลับมาหาบางอีกได้เลยนะเออนะครับนี่อ่ะโอเคโดยรอบพาดูกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวน้องหนวดพาไปเปิดดูฝาปรับหน่วงกันนะว่ามันเป็นยังไงหมุนลงหรือหมุนขึ้นวะเออหมุนลงนี่นะครับปั๊บเปิดครั้งแรกนะไม่เคยเปิดนะนี่ฝาปรับหน่วงเป็นแบบนี้นะครับก็มีแม่เหล็กอยู่สิบเมตรนะครับสิบเมตรนะครับแม่เหล็กขนาด diameter ห้า ห้ามิลลิเมตรนะครับมีจำนวนสิบเมตรนั่นเองนะครับก็ เป็น step ของการปรับหน่วงที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับนะเนี่ยให้ดูนะครับ step การปรับหน่วงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็เข้ามาลึกด้วยดูขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับเนี่ยดูนะครับแม่เหล็กขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ถ้าลงไปลงไปเยอะไหมเดี๋ยวดูนะหนวดปรับให้ดูนะครับไปเป็นเลขศูนย์เลยนะ ลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนี่ครึ่งครึ่งไปเลยนะครับนี่ก็เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กมีทั้งหมดสิบเม็ดนะครับหน่วงแม่เหล็กรับรองว่าน่าจะหน่วงได้ดีเลยแหละเดี๋ยวน้าหนวดใส่เข้าไปอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ หน่วงแม่เหล็กให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าลักษณะหน่วงดีขนาดไหนนะครับแต่ว่าน้าหนวดคงไม่ได้มีโอกาสเอาไปทดลองภาคสนามนะลองดูจากหลายๆช่องก็ได้ที่มีการผ่ารอกแล้วเอาไปทดลองภาคสนามเนี่ยนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ตัวนี้น้าหนวดพามารีวิวนะดูเรื่องของ รายละเอียดสเปคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะรายละเอียดแบบเขาเรียก unbox อะนะครับก็เปิดกล่องนะแล้วก็รีวิวให้ชมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับถือว่าทำสีมาสวยนะสีเทาเมทัลลิกสวยๆหน้าตามันก็หล่อด้วยนะนี่นะครับ spool นะครับก็เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรสีฟ้าเหรอสีฟ้าออกอมน้ำเงินนะเนาะก็ถือว่าเจ๋งนะเจ๋งเลยล่ะนะครับถือว่าเจ๋งเลยนะครับเป็น spool ที่เป็นแกนยาวนะครับอ่าเป็นแกนยาวนะครับมีอ่าแบริ่งอยู่ที่แกน spool ด้วยนะครับนะส่วนแบริ่งของไอตัว ประคองเฟืองประคองเฟือง pinion เนี่ยไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะครับแต่มันหมุนมันหมุนแขนหมุนได้แต่ไม่ได้แนะนำนะไม่ได้แนะนำให้ทำแบบน้าหนวดนะเออเดี๋ยวขอดูอีกทีนะมันมีลูกลูกปืนประคองแกนไอ ประคองเฟืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่มั่นใจนะครับเราไม่ได้รื้อรอกเราเราไม่ได้สายรื้อรอกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวน้าหนวดมาชั่งน้ำหนัก spool ให้ดูนะครับว่า spool มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมากมาย ดูเป็นดูไว้เป็นข้อมูลแล้วกันว่าน้ำหนัก spool มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนัก spool อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ห้า กรัมนะครับอ่าสิบสี่ กรัมครึ่งอ่ะโดยประมาณนะโดยประมาณนะครับ สิบสี่จุดสี่ กรัมนะครับแล้วก็ขนาดของ spool นะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้ดูนะครับนี่นะขนาด spool นะครับ diameter นะครับสามสิบสี่มิลลิเมตรนะเผื่อใครจะหามาแต่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะวัดดีๆก่อน นี่นะสามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของหน้าตัด spool นะครับนี่อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะครับ อ่าแล้วก็ความยาวของตัวแกน spool นะครับความยาวแกน spool มันอาจจะไม่ค่อยแม่นนะคือว่ามันเป็นเวอร์เนียพลาสติกมันก็คือแบบคร่าวๆนะครับ หกจุดหก นะครับความยาวแกน spool อยู่ที่ หกจุดหก นะครับ นี่เลยนะครับ Pioneer EMPIRE โอ้ยสวยนะน้าหนวดมองว่ามันสวยนะ มันเป็นรอกตัวหนึ่งที่แบบ คือถ้ามีงบประมาณจำกัดเนี่ยน้าหนวดก็เลือกตัวนี้แหละนะครับด้วยเรื่องของ อ่า ด้วยเรื่องของบริการหลังการขายด้วยนะครับน้าหนวดเคยมีโอกาสได้รีวิวรอกของ Pioneer ก็นะครับรอก Spinning ก็เคยรีวิวอยู่นะแล้วก็บริการหลังการขายเราเคยติดต่อเข้าไปนะครับแล้วก็ร้านค้าที่เราเคยซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านไหนเนี่ยเขาติดต่อกับทางบริษัทอ่าบริษัทโดยตรงอยู่แล้วนะครับบริษัทของ Pioneer โดยตรงนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะ support เราได้แน่นอนนะครับนี่นะก็ เป็น Pioneer EMPIRE นะครับลองดูกันนะครับวัยรุ่นนะอ้าวใครที่เคยใช้แล้วนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงนะครับว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้า Pioneer EMPIRE ตัวนี้นะครับนะรหัสของเขาย้ำอีกครั้งนะครับ อี เอ็ม พี เก้าศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับตัวนี้หมุนซ้ายหล่อนะมองว่าหล่อนะสวยเลยแหละนะครับสวยเป็นรอกที่สวยตัวหนึ่งเลยแหละนะครับถึงแม้ว่าหน้าตามันจะไปเหมือนเจ้าตลาดก็เถอะก็ช่างมันอย่าไปสนใจนะครับเราตกปลาให้มีความสุขด้วยงบประมาณที่เราสามารถมีความสุขกับมันได้นะครับการตกปลาหรือว่าการหาความสุขด้วยวิธีการตกปลาเนี่ยมันก็นะ อย่าไปตกปลาให้มีความทุกข์ไม่ใช่ไปทุ่มเทซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เหมือนคนนู้นคนนี้นะครับหรือว่าแบรนด์ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วงบประมาณของการตกปลาเนี่ยมันสามารถเลือกได้อ่าเลือกได้หลายงบประมาณเลยนะครับ จริงๆแล้วสามารถเข้าไปติดต่อบางอีกได้นะเออเขาสามารถจัดชุดราคาที่เหมาะสมนะครับกับที่เรามีงบประมาณอยู่ในใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะแล้วก็รอกตกปลานะครับรับรองประทับใจแน่นอนสำหรับร้านนี้อ้าว นะใครมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Pioneer Empire ตัวนี้นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับร้าน Kingfisher สามนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับรอกตกปลานะเหยื่อปลอมต่างๆนะครับเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับรวมไปถึง accessory อื่นๆนะครับที่ใช้ในการตกปลานะครับมีบริการพร้อมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงร้านนี้มีพร้อมจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของงานซื้อขายอุปกรณ์ตกปลามือสองนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์เอ้ยอุปกรณ์ตกปลามือสองนะครับมีให้บริการเช่นกันนะครับติดต่อได้ลองถามบางอีกได้ตามเบอร์โทรที่น้าหนวดขึ้นไว้นี่แหละนะครับร้าน Kingfisher สามนะครับบริหารงานโดยบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณบังอิกอีกครั้งขอบคุณจากใจจริงๆนะครับอ้าววันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับขาดตรงไหนก็เดี๋ยวจะเติมทำให้มันดีในอนาคตนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับมีอะไรก็กดติดตามมันเข้าไปนะจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้กันนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับน้าหนวดกับ Pioneer Empire นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด